ต่อไปเป็นท่าสุขอาสนะ เป็นการฝึกกายและจิตใจ อย่างแรกนั่งท่าขัดสมาธิ ถ้าเป็นไปได้ให้ส้นเท้าตรงกัน ยืดหลังตรง หมุนหัวไหล่เปิด สัก 2-3 ครั้ง คลายแล้วหงายฝ่ามือไปที่หน้าตักและหลับตาลง หายใจเข้าทางจมูกและออกปากเป่า ทำแบบนี้ไปประมาณสัก1 นาทีหรือมากกว่านั้นก็ได้
ท่ากปาลบาตินะคะ ตอนแรกนะคะ นั่งให้มั่นคง หลังตรงและผ่อนคลาย มือทั้งสองข้างวางไว้บนเข่า หายใจออกยาวๆ และหายใจเข้าครึ่งทาง หลังจากนั้นเริ่มหายใจออกแบบรวดเร็วและกระแทกค่ะ
สำหรับการวอร์มนะคะ จะเริ่มจากการวอร์มคอ โดยเริ่มจากการนั่งหรือว่ายืนตัวตรง ให้ลำคอตั้งตรงมองไปด้านหน้า หลังจากนั้นค่อยๆหมุนศีรษะไปทางด้านขวา 5 รอบนะคะ 1 2 3 4 และ 5 เมื่อครบ 5 นะคะ ก็ให้หมุนไปอีกทางด้านหนึ่งคือทางด้านซ้าย 5 รอบค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ เมื่อครบแล้วให้กลับมายืนในท่าเตรียมเหมือนเดิมค่ะ
ท่าวอร์มหัวไหล่ ยืนหรือนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ให้ลำตัวตั้งตรง วางมือทั้งสองข้างไว้บนหัวไหล่ จากนั้นกางข้อศอกให้อยู่ในแนวเดียวกับช่วงไหล่ เมื่อจัดท่าได้แล้วให้หมุนหัวไหล่พร้อมกันสองข้าง โดยหมุนจากด้านหน้าไปด้านหลัง และจากด้านหลังมาด้านหน้า อย่างละ 15 ครั้ง
ยืดแขน ยืนหรือนั่งบนเก้าอี้ให้ลำตัวตั้งตรง ตามองตรงไปข้างหน้า ยกแขนทั้งสองข้างชูขึ้นเหนือศีรษะ ยืดแขนตรง นำมือมาประสานกัน แล้วยืดให้รู้สึกตึง ค้างไว้ 20 วินาที เมื่อครบเวลาค่อยๆผ่อนแขนลงแนบกับลำตัว บริหารข้อมือ ยืนหรือนั่งบนเก้าอี้ให้ลำตัวตั้งตรง ยกแขนทั้งสองข้างยื่นไปข้างหน้าตรง ในแนวตรง แล้วค่อยๆหมุนข้อมือตามเข็มนาฬิกา จำนวน 10-15 ครั้ง จากนั้นให้เปลี่ยนหาหมุนข้อมือในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาจำนวน 10-15 ครั้งเช่นกัน
การยืดเท้านะคะ โดยตอนแรกเราก็จะยืนตัวตรงค่ะ โดยแขนทั้งสองข้างอาจจะเท้าสะเอวไว้หรือว่าปล่อยแขนไว้แนบลำตัวก็ได้ค่ะ แล้วก็ยืดเท้าขึ้นทั้งสองข้างเขย่งพร้อมกันค่ะ เป็นเวลา 20-30 วินาที โดยเมื่อครบเวลาให้พักสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทำจนครบ 3 ครั้งค่ะ
ท่าบริหารข้อเท้า ยืนตัวตรง ปล่อยแขนทั้งสองข้างตามสบายแนบลำตัว ยกข้อเท้าขึ้นเล็กน้อย หมุนข้อเท้าวนตามเข็มนาฬิกาสักครู่หนึ่งค่ะ แล้วจึงสลับเปลี่ยนไปแบบทวนเข็มนาฬิกา ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสองข้าง โดยหมุนรอบประมาณ 20-30 ทีค่ะ
ท่าสุริยนมัสการ ยืนตรงให้ขาทั้งสองข้างชิดกัน ปลายเท้าแยกห่างกันเล็กน้อย พนมมือไว้ที่หน้าอก หายใจเข้า หายใจออก เหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าให้ขนานกับพื้นราบ หายใจเข้า ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะจนสุด และเอนตัวไปด้านหลังช้าๆ หายใจออก เขม่าท้อง แล้วก้มตัวไปข้างหน้า วางมือทั้งสองข้างลงบนเบาะข้างเท้าด้านนอก เหยียดขาขวาไปข้างหลัง ตั้งปลายเท้าขึ้น เงยหน้าขึ้น หายใจเข้า กลั้นหายใจ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลังคู่กับขาขวา ตั้งส้นเท้าขึ้น ลดหัวเข่า หน้าอก และหน้าผากลงชิดพื้น แล้วหายใจออก เหยียดปลายเท้าทั้งสองข้างเงยหน้าขึ้น เอามือดันพื้นให้ตัวเอนไปด้านหลัง หายใจเข้า เอามือยันพื้น ตั้งปลายเท้า ยกสะโพกขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยม หายใจออก กดส้นเท้าให้ติดพื้น ทิ้งน้ำหนักลงที่ไหล่ทั้งสองข้าง ดึงเท้าขวามาวางไว้ระหว่างมือทั้งสองข้าง เหยียดปลายเท้าซ้ายแนบกับพื้น เงยหน้าขึ้น หายใจเข้า ดึงเท้าซ้ายมาคู่กับเท้าขวา ยืดขาให้ตรงหายใจออก มือยังแตะที่พื้นอยู่ หายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ เอนตัวไปข้างหลัง หายใจออกลดแขนทั้งสองข้างลงมาข้างลำตัวกลับสู่ท่าเริ่มต้น
สำหรับท่าอาสนะท่ายืนท่าแรกคือท่าภูเขานะคะ เริ่มจากการยืนตัวตรงมือแนบข้างลำตัวเท้าชิดนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆหายใจเข้าและยกมือขึ้น พร้อมกับยกส้นเท้าค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆค้างไว้ 10 วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากนั้นลดมือลงและลดส้นเท้าลงนะคะ กลับสู่ท่าเตรียมค่ะ
ต่อไปจะเป็นท่ามือจับข้อเท้านะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะหายใจเข้ายกลำตัวและแขนขึ้นจนสูงสุดค่ะ หลังจากนั้นหายใจออกคลายแขนลง แล้วก็โน้มลำตัวลงมาด้านหน้า โดยแขนและลำตัวขนานกับพื้น โน้มลำตัวจนฝ่ามือวางที่พื้นที่ปลายเท้า หรือว่าจับขาเท่าที่จะก้มได้ตามกำลังค่ะ ค้างท่าไว้ประมาณ 10-30 วินาที หายใจเข้าทางจมูก แล้วก็หายใจออกทางปากค่ะ
ท่าสามเหลี่ยม ยืนตรง กางแขนให้ตรงไปด้านข้าง กางขาพอประมาณ หายใจออก งอตัวลงแล้วเอนตัวไปข้างซ้าย เข่าซ้ายจะงอขึ้นตั้งฉากกัน ส่วนขาขวาจะเหยียดตรง แขนยังกางอยู่ ค่อยๆโน้มตัวไปข้างซ้าย แขนขวาชี้ขึ้น ส่วนแขนซ้ายปลายนิ้วมือจรดปลายนิ้วเท้า แขนสองข้างจะอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน หันศีรษะมองขึ้นด้านบนแล้วค้างท่านี้ไว้ประมาณ 20-30 วินาที หายใจเข้า กลับมาบิดปลายเท้ากลับ หายใจออกลดมือลง
ท่าแมว คุกเข่าทำหลังโค้ง เอามือยันพื้นไว้ แขนเหยียดตรง ขาแยกห่างกันเล็กน้อย หายใจเข้าโก่งหลังขึ้น หายใจออกแอ่นหลังลงไป
ท่า Cow Face นะคะ เราจะนั่งขัดสมาธิแล้วก็ยืดหลังให้ตรง จากนั้นยกแขนขวาขึ้น พับข้อศอกลงไปด้านหลังศีรษะ แขนซ้ายอ้อมหลังขึ้นไปจับกับแขนขวาค้างไว้ประมาณ 10-20 วินาที แล้วก็หลังจากนั้นจะสลับเอาแขนซ้ายขึ้นด้านบนค่ะ
ท่าสุนัข อยู่ในท่าคลาน ข้อมือกางกว้างกว่าปกติเล็กน้อย กดน้ำหนัก 10 จุดที่นิ้วมือ ตั้งเท้าที่ด้านหลัง หายใจเข้าออก แล้วยกสะโพกและกดส้นเท้าลงมา งอเข่าซ้ายและขวาสลับกันไป เพื่อยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง ยกก้นขึ้นสูงๆ โน้มแอ่นมาด้านหน้า เปิดอกและไหล่ แล้วแขม่วท้อง ยืดเปิดอก
ท่า Chair Pose นะคะ เราจะนั่งบนส้นเท้า หายใจเข้าพร้อมกับยืดแขนออกไปข้างหน้า แล้วก็หายใจออกพับตัวก้มลงไปค่ะ
ท่าบิด นอนหงาย เหยียดขา กางแขนออกเป็นแนวเดียวกับไหล่ หงายฝ่ามือ จากนั้นงอเข่าขวา ใช้มือซ้ายแตะด้านนอกของเข่าขวา ใช้มือซ้ายดันเข่าขวาติดพื้นพร้อมกับบิดตัวไปทางขวา หันหน้าไปทางไหล่ขวา คลายเท้าสลับข้างกันทำค่ะ
สำหรับท่าสะพานโค้งนะคะ นอนหงาย โดยงอเข่าทั้งสองข้าง ดึงเท้าทั้งสองเข้ามาให้ชิดติดที่ก้น และฝ่าเท้าติดอยู่ที่พื้น จากนั้นวางมือทั้งสองข้างแนบพื้น นิ้วชี้มาทางไหล่ กดฝ่ามือเหยียดข้อศอก ยกลำตัวขึ้น เงยคอให้ส่วนบนสุดของศีรษะวางบนพื้นเพื่อรับน้ำหนัก จากนั้นปรับตำแหน่งของมือทั้งสองข้างให้รับน้ำหนักเท่ากัน กดฝ่ามือเหยียดแขนออก ยกลำตัวสูงขึ้นในท่าสะพานโค้ง แอ่นเอว ลำตัว และหลังให้มากที่สุด ศีรษะหงายไปทางด้านหลังค่ะ และเลื่อนเท้าทั้งสองข้างเข้าหาลำตัว พร้อมยกลำตัวและสะโพกสูงจากพื้น หายใจเข้าและออก 2-3 ครั้ง สำหรับท่างู นอนราบทั้งลำตัวลงไปกับผ้าปูบนพื้นที่เราปูไว้ นำฝ่ามือวางไว้ข้างตัวให้ตรงกับไหล่พอดี และยืดตัวส่วนบนขึ้น ยืดขาโดยให้หน้าเท้าหงายขึ้น ต่อมายืดอุ้งเชิงกรานดันสะโพกลงไปทางด้านล่างพร้อมๆกับบีบกล้ามเนื้อไว้ พยายามยืดศีรษะขึ้นด้วย ค้างประมาณ 15-30 วิ
ต่อไปเป็นท่าสุนัขก้มหน้าแยกขา
อย่างแรกอยู่ในท่าเตรียม อกเปิด ไหล่เปิด หลังจากนั้นยกสะโพกและกดส้นเท้าหายใจเข้าลึกๆ ถ่ายน้ำหนักไปที่นิ้วมือทั้ง10และขยับเท้ามาให้ชิดติดกัน จากนั้นหายใจเข้า และยกเตะขาขึ้นไปด้านบน หลังจากนั้นหายใจออกและเอาขาลง ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง ประมาณ 2-3 ที แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน และโน้มแอ่นมาด้านหน้า เปิดอกและไหล่กลับมาท่าเตรียมเช่นเดิม
สำหรับท่าอาสนะท่านอนท่าสุดท้ายคือท่าคันไถครึ่งตัว ซึ่งจะมี2ส่วนคือขาเดียวและขาคู่ เริ่มท่าเตรียมโดยการนอนหงายกดหลังชิดพื้น หลังจากนั้นหายใจเข้ายกขาขวาขึ้นมา เข่าตึงและยกเท่าที่ไหว ค้างไว้ 5 วินาที
1 2 3 4 5
ค่อยๆลดขาลงและสลับมาทำขาด้านซ้าย ค้างไว้ 5 วินาทีเช่นเดียวกัน
1 2 3 4 5
เมื่อครบแล้วให้ลดขาลง ต่อไปจะเป็นการยกขาคู่ค่ะ หากยกไม่ไหวให้นำมือทั้งสองข้างรองไว้ที่ใต้สะโพก เกร็งท้องและกดสะโพก หายใจเข้าพร้อมกับยกขาคู่ ค้างไว้ 5 วินาทีเช่นเดียวกัน 1 2 3 4 5 หลังจากนั้นค่อยๆลดขาลงและกลับสู่ท่าเตรียมค่ะ
ท่าศพ นอนบนพื้นราบ กางแขนออกห่างลำตัวเล็กน้อย แยกขาออกจากกัน หงายฝ่ามือขึ้น ปลายเท้าทั้งสองปล่อยตามสบายไม่เกร็ง หายใจเข้าลึกออกยาว ทำความรู้สึกตามลมหายใจเข้าออกประมาณ 5-10 นาที เมื่อครบเวลาค่อยๆคลายท่า โดยทำความรู้สึกขยับปลายนิ้วมือและนิ้วเท้า นำความรู้สึกกลับมาอยู่ที่ร่างกาย แล้วลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆ